สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้หลังจากแต่งตัวเสร็จแล้วแล้วก็ เฮ้ยทำไมหน้าโทรมหน้าสดมาก ก็หน้าจืดอะจืดมากก็จะไป ว่าจะไป วัดพระธาตุเป็นวัดที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศวัดเป็นยังไงบ้าง โอ้ทำไมดูหน้าแก่มาก อันนี้ทางไปนะคะ ข้างทางก็จะมีผัดไทยหอยทอดเนาะ เดี๋ยวมารีวิว สตรีทฟู้ด ตรงทางผ่านนี้ก็จะมีวัดอีกวัดหนึ่งนะคะ ชื่อว่าวัด เท้าคูดเนาะนี่นะคะก็คือไฟแดงก่อนที่จะถึงวัดเนาะ นี่ไฟแดงตอนนี้ก็ติดไฟแดงก่อนนิดนึงนะคะ เป็นไฟแดงก่อนที่จะถึงวัดเนาะ วันนี้มันเป็นวันหยุดเสาร์ วันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คาดการณ์ว่า <laughs> คนน่าจะไม่น้อยเท่าไหร่นะคะ น่าจะไม่ใช่น้อยขอโทษไม่ใช่น้อยนะคะ ที่จอดรถหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะทุกคน Wat Phra Mahathat Woramahawihan นะคะ นี่คือเข้ามาข้างในแล้ว เดี๋ยวไปหาที่ น่าจะยากอะที่จอดรถนะ อุ้ยมีอะแต่ว่าเขาน่าจะจอด เราดูว่าจะได้จอดตรงนี้ไหมนะคะ แต่คิดว่าไม่น่าได้เพราะว่า ถ้ามีที่จอดวันนี้ถือว่ามีบุญนะคะ <laughs> ถ้าได้ตรงนี้นะ ถ้าเขาไม่จอดก่อนแต่คิดว่าเขาน่าจะจอดก่อน เฮ้ยเขาไม่จอด
ลุงคิดว่าได้ที่จอดแล้วนะทุกคนแต่ไม่รู้ตรงนี้จอดได้ไหมเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างก่อนนะว่าสามารถจอดได้หรือเปล่านะคะ ก็ถ้าจอดได้ ก็แสดงว่าวันนี้เรามีบุญนะ มีบุญได้จอดนะคะ มีบุญได้มาทำบุญนะคะได้จอดมีที่จอด เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างก่อนนิดนึงว่า มันเหลือองศาให้คนอื่นให้เขาได้เลี้ยวหรือเปล่านะ ถ้า เหลือพอได้เลี้ยวเนี่ยก็สามารถจอดได้แต่ถ้ามันไม่ได้เนี่ยก็ต้องเลื่อนหรือไม่งั้นก็ ไม่มีบุญวาสนาได้ปะ เขาเลี้ยวได้อยู่นะดูแล้วน่าจะได้อยู่แหละ แต่มือ
การคณะสงฆ์ที่ใช้ศึกษาจำจะต้องรีบก้าวไปข้างหน้า การสร้าง
มากกว่ามาเน้นที่การปกครอง นักการศึกษานักการเผยแผ่ต้องได้รับการยกย่องส่งเสริมต้องมีการสร้างกันอย่างมีระบบ
เชิญนมัสการฝาพระพุทธบาทจำลองวัดพระ
ที่สำคัญต้องมีนโยบายมีแม่บท ที่แสดงเจตนาและปณิธานอย่างชัดเจน
มหาธาตุนะคะ
ว่าจะนำพาพระพุทธศาสนาและสถาบันสงฆ์ไปในทิศทางใด เราอาจจะต้องผนึกกำลังกันทำงานหนักคือสถาปนาวิทยาลัยศาสนทายาทหรือวิทยาลัยการเผยแผ่เพื่อผลิตนักการเผยแผ่
ก็จะเข้าไปกราบไหว้นิดนึงนะคะ
เพื่อสร้างงานพระธรรมทูตให้เข้มแข็งเพื่อจะได้เป็นหลักประกันว่าเราทำงานตามรอยบาทพระพุทธองค์ ตามที่พระพุทธศาสนาแผ่ขยายมาถึงสุวรรณภูมิ พระโสณะพระอุตระก็มาเผยแผ่ไม่ใช่มา ประโยชน์ ภายในประเทศควรจะมีรายการวิทยุเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำจังหวัด อย่างน้อย1 ชั่วโมงต่อ1 วัน เพื่อประชา การใช้สื่อวิทยุจะเข้าไปถึงครัวเรือนได้โดยพระสงฆ์ไม่ต้องเดินทางเข้าบ้าน การใช้สื่อคือการทำงานเชิงรุกที่ดีที่สุด การรอให้คนเข้าวัดแล้วจึงแสดงธรรมเหมือนแต่ก่อนนั้นอาจจะสายเกินไป เราควรใช้สื่อนำธรรมะเข้าไปให้ถึงภายในบ้านโรงเรียนองค์กรต่างๆให้มากที่สุด การใช้สื่อจะทำให้ผ่อนแรงและประหยัดทั้งคนและเวลา เทศนาผ่านสื่อเพียงคนเดียวเสมือนเราเนรมิตนักเผยแผ่ได้เป็นหมื่นเป็นแสน นักเผยแผ่นั้น นอกจากอบรมตาม
ก็จะเป็นที่ขายดอกไม้นะคะ เราจะไปดูข้างในนู้นกันเนาะ
การกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของพระสงฆ์นั้น แม้แต่จะที่ทางไปสู่ต่างประเทศด้วยแล้ว
เราจะไปดูด้านนู้นก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าข้างในอ่ะ
นอกจากจะแสดงคือภาพลักษณ์ของพระสงฆ์
คือคนกำลังเยอะมาก
ยังแสดงภาพของคน
ตอนนี้คนกำลังเยอะมากนะคะทุกคน ก็เยอะ เดี๋ยวจะไปเบียดกันเยอะก็เลยเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นก่อนนะ
การลงมาเข้ามาดูโลก กลับมา
ซุ้มประตูสวยมากค่ะ
อย่างน้อย ได้ คณะสงฆ์จะต้องสร้างองค์กรผลิตนักเผยแผ่ขึ้นมาให้มีคนทำงานในด้านนี้มากๆความอยู่รอดของพระพุทธศาสนา
ทางด้านนู้นก็จะเป็นที่ ศูนย์จำหน่าย
อันเป็นความสงบสุขของสังคม
สินค้าที่ระลึกนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเนาะว่าเขาจำหน่ายอะไรกันบ้างนะคะ
งานที่ท่านรับผิดชอบในขณะนี้เป็นงานบุกเบิก
มีไอ้ไข่ด้วยนะ
เป็นงานก้าวไปข้างหน้าเป็นงานของ
ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้บูชากันนะคะทุกคน มีแบบให้บูชาเยอะแยะมากเลยนะคะทุกคน เขาเรียกว่าขนมอะไรอะคะ ขนมโอ้ย หนูใส่ หนูใส่รีเทนเนอร์อยู่ชิมไม่ได้ ใช่ไหม ไม่คือแบบใส่รีเทนเนอร์มันเคี้ยวไม่ได้ <laughs> ใช่ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ไอ้ อ๋อก็จะเป็นด้านหลังแล้ว ค่ะ นี่ก็จะเต็มไปด้วยขนม ตรงนี้ก็จะเป็นลานทำวิปัสสนา
ในเมื่อเรามี ฉบับเดียวกันพูดภาษาเดียวกันมีวัฒนธรรมและประเพณีอย่างเดียวกัน
ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
ศาสนประเพณีอย่างเดียวกัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็องค์เดียวกัน ทำไมเราจะก้าวไปให้ถึงเป้าหมายด้วยกันไม่ได้ ความขัดแย้งทางนิกายที่อาจวิพากษ์วิจารณ์ฟ้องร้องแต่นักเผยแผ่ ต้องพัฒนา นักการ
บริษัท
ต้องละลายความรู้ให้ลง เพราะนี่เป็นทิศทางแห่งความเป็นเอกภาพในพระพุทธศาสนา
เรากำลังเดินเข้าไปข้างในนะคะ อันนี้คือด้านในค่ะ สวยมาก สวยมากเลยค่ะ ดูดิ
วินไปมั้ง ต้องคนไป ห้าม ไปถ่ายรูปก็แป๊บเดียวทำไมถ่ายรูปถึงมาแล้วต้องถ่ายรูปไม่ถ่ายรูปปั๊บ
ก็บอกถ้าไม่มีน้ำเราอยู่ไม่ได้ ไอเราตายแน่อย่างนั้นนะ ที่คือที่มันไม่รอบลุงบอกว่า
นักเผยแผ่จึงสำนึกเอาไว้ว่า ท่านต้องทำงานหนักท่านจะต้องมุ่งมานะ
เราขึ้นไป
แม้วันหนึ่งท่านจะไม่ได้รับสิ่งตอบแทนใดๆเลย ท่านจะต้องไม่น้อยใจไม่เสียใจ ความสุขที่คนอื่นได้รับจากท่านคือประโยชน์แท้ อย่างอื่นคือประโยชน์รองหรือผลพลอยได้ ที่คอยทำความสะอาด ท่านจะต้องยอมตนเป็นคนจัดเก้าอี้แม้ท่านจะไม่มีสิทธิ์ได้นั่ง ท่านจะต้องมั่นใจว่าท่านพร้อมที่จะก้าวเดินไปบนเส้นทาง ขอให้ตระหนักเอาไว้ว่าสิ่งที่ท่านทำให้คนอื่นได้รับนั้นคือสิ่งที่ท่านได้ การสละได้คือกำไรที่ท่านสละ อภัยทานนั้นยิ่งให้ยิ่งได้ หากใจของท่านคิดได้ ต้องมีอุดมการณ์ที่มั่นคงมิฉะนั้นน้ำใจของท่านจะไม่ เมื่ออุดมการณ์การเผยแผ่หมดไปจากใจท่าน ท่านอาจจะได้
การท่องเที่ยวให้ ไปในที่ต่างๆเรียกว่า การใช้จ่ายจะได้สะพัด คือเวลาเปลี่ยนมือเงินตราเปลี่ยนมือ จับจ่ายซื้อของนี่มันเกิด
เขาเรียกว่า วิหารพิเนศกรมหรือวิหารพระทรงม้า ใช่นี่แหละที่เขาเรียกว่าวิหารพิเนศกรมหรือว่าพระทรงม้าก็คือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยทรงม้ากันทกะนะออกมาเสร็จแล้วพญามารนี่ก็มาเป่านกหวีดเลย เจ้าชายสิทธัตถะบอกว่าไม่หยุดไม่มีอะไรหยุดเราได้เราจะออกไปถือบวชแล้วก็เป็น พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ให้เกิดการ จัดซื้อจัดจ้างแล้วก็การ ผลิต ให้ค้าก็
อืม